สวัสดีค่ะโคเคคุณสุนะคะ วันนี้คุณสุนำเสนอด้วย เทาเงินนะคะเทาเงินนะคะเทาเงินลายใหม่เนาะ ก็ไม่ใหม่เท่าไหร่อ่ะ ถักมาสองสามตัวละ เอ่อคุณสุเก็บคอเพิ่งเสร็จเมื่อคืนนะคะ ซับด้วยสี เทานะคะเทาเงินเหมือนกันแต่เทาเข้มฝานะคะคอคุณสุก็เจ็บเรียบร้อยนะคะเจ็บให้เหมือนกับที่ชายเสื้อเขานะคะ เหมือนกับลายเขาเนาะ ขอ ขอ เดี๋ยวดูด้านหลังนางนะคะ แต่คุณสุก็ ลง YouTube ให้ชมแล้วนะคะ นี่คือด้านหลังนะคะ ด้านหลังของนางนะคะ โฟกัสเดี๋ยวนะโฟกัสตรงนี้นิ่ง คุณสุใส่ผ้าถุงตัดสำเร็จป้ายนะคะตัดสำเร็จป้ายสีน้ำเงิน สีน้ำเงินนะคะแล้วก็ตะหล่องด้วยสีดำแล้วก็ครีมนะคะทำลายไทยด้วยสีครีมนะคะนี่คือด้านหลังนะคะ ด้านหลังของนางเนาะ นางก็ขึ้นถึงถึง หนอกเขาเรียกหนอกอ่ะ แล้วก็แขนนางก็จะ เป็นบันนิดเดียวนะคะ บันนิดเดียวนะคะแต่เวลาเข้าไปในแขนก็จะเป็นเหมือน อ่าหยักๆเป็นลายไทยเราเข้าแขนก็จะสวยเวลาถึงเข้าเนื้อเราใช่ไหมคะก็จะออกมาสวยเนาะ โอเค แล้วก็ ตรงที่ อกนางก็จะเห็นช่องไฟเพราะว่าคุณสุใส่เสื้อ สีซับในสีเทาเงินเข้มขึ้นมานะคะตอนนี้เขาเรียกไหมเขาเรียกเทาเงินนะคะเทาเงินก็จะดูผู้ดีผู้ดีหน่อยนะคะ นะคะผ้าถุงคุณสุก็ขายสองร้อยห้าสิบนะคะมีผืนเดียวนะคะเป็นลายขอคอเป็นหน้านางตรงหน้าท้องนะคะแล้วก็เป็น ขีดได้ขึ้นมานะคะ เป็นดำกับครีมนะคะแล้วก็เป็นลายขอ แล้วก็เป็นลายไทยนะคะก็สวยดีมีสร้อยตีนข้างล่างจกข้างล่างนะคะก็ออกมาสวยสำหรับชุดนางที่เสร็จวันนี้นะคะเดี๋ยวก็ ซักปรับผ้านุ่มนะคะตากวันนี้แดดพอดีเลยนะคะสอยซับเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเตรียมส่งเนาะ แต่ถ้า ตัวนี้นะคะตัวนี้เทาตัวนี้เทาเงินตัวนี้คือสีเทานะรหัสคือเทานะคะแต่เป็นลายใหม่นะคะ เป็นลายใหม่ตัวนี้เป็นลายใหม่และดอกใหญ่มากนะคะแต่เจ้าขอดคุณสูใส่สีซับสีเดียวกันเซมๆมันเลยไม่ค่อยโดดขึ้นมานะคะเดี๋ยวลองสีเนื้อ อ่าสีเนื้อก็น่าจะ สีผิวเรามันก็จะเหมือนช่องไฟช่องนี้นะคะ ช่องไฟช่องนี้เนาะ ก็จะโดดเกินไปเนาะ ไม่เป็นไรเวลาไปงานขาวดำ งานมอมอลงนะคะ ก็จะสวยนะตอนนี้คุณสุปล่อยที่พันหกนะคะคุณสุจะไปตัดซับขึ้นมาหน่อยเป็นสิบแปดนะคะเพราะว่าคุณสุเอา สร้อยๆเขาออกเพราะคุณสุว่าชายเขาสวยแล้วเห็นไหมคะเป็นจีเป็นช่อสวยนะคะสุคิดว่าสวยแล้ว balance แล้วนะคอเขาก็ สวยใส่ก็สบายนะคะ คอเขาก็สวยนะคะ ขอเขาดีไซน์คุณสุก็ดีไซน์ไปเรื่อยๆนะคะ คิดไปเรื่อยๆนะคะ ตัวคอนางก็เข้ากับลายของนางเห็นไหมคะ ก็สวยดีนะคะ โอเค เดี๋ยวของคุณอะไรนะ จินตนาแล้วไงเดี๋ยวจะแพ็คส่งนะคะ แต่ถ้าจะซักเองก็แพ็คไปเลย <laughs> ไม่ต้องซัก แต่ถ้าให้คุณสุปรับผ้านุ่มให้คุณสุก็ตากแห้งก่อนแล้วก็ลูกตื่นบ่ายก็แห้งนะคะ เนาะโอเค อัดมาให้ชมนะคะมันถ้าในผลงานใหม่ๆคุณสุก็จัดมาชมส่วนผ้าถุงยังไม่มีเจ้าของนะคะสองร้อยห้าสิบบาทนะผืนนี้ก็เป็นสีขามนะคะผืนนี้เป็นสีคามนะ หัวคามตีนคามนะคะนะสีมันจะมีหมากสุกและสีชมพูนะคะ เป็นขีดนะเป็นลายขีดนะคะ สวยนะคะ เป็นลายขีดขึ้นมา ได้เขามีคุณค่าสองร้อยห้าสิบค่ะนะคะ ก็ตัดเรียบร้อยอัดผ้ากาวเรียบร้อยนะคะ เข็มเข็มกัดก็ คุณสุปักสีเงินนะคะส่วนนี้คุณสุปักสีน้ำตาลนะคะยี่สิบบาทนะคะ ใครจะรับก็ทักคุณสุเข้ามานะคะ โอเคค่ะสวัสดีค่ะ